สวัสดีครับ สวัสดีคุณลูกค้าทุกๆท่านครับ วันนี้พบกับเซลพีทครับ วันนี้เซลพีทมาเจอกันที่อู่อานนท์เครนนะครับ อยู่ที่ ปทุมธานีนะครับ ก็วันนี้มาส่งมอบรถกันกับเจ้า HINO FC นะครับ สองร้อยสิบ แรงตัวควาดเชสซี่ยาว หกจุดหก เมตรนะครับ ก็ลูกค้านะครับมาใช้บริการติดตั้งเครน พร้อมต่อตัวถังที่อู่อานนท์เลยนะครับ ท่านใดต้องการนะครับ ติดตั้งหรือว่าต่อตัวถังที่นี่เราก็มีบริการให้นะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูรถกันนะครับ โอเคครับเซลพีก็พามาดูรถอีกทีหนึ่งนะครับเดี๋ยวจะอธิบายสเปคนะครับ ตัวนี้จะเป็นกระบะเปิดสามทางนะครับ ยาว หก เมตรนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับเครน xcmg นะครับ ตัวขนาด สี่จุดห้า ตัน ติดตั้งโดยอานนท์เครนนะครับ เป็นเครนใหม่อ่าเป็นรุ่นใหม่ด้วยเห็นไหมฮะ ด้านล่างท้องจะเป็นแบบ แปดเหลี่ยม เป็นเหลี่ยมครับ อ่า นะครับ ตัวนี้จะเป็น สี่จุดห้า ตัน ซึ่งเป็นรุ่น ที่กำลังจะฮิต มากๆเลยครับ ตอนนี้นำเข้ามาติดตั้งโดยอานนท์เครนดูแล อะไหล่หรือว่าการบำรุงรักษานะครับ การหลังการขายเนี่ยอานนท์เครนดูแลให้เต็มระบบ เพราะฉะนั้น หายห่วงได้เลยนะครับ ตรงนี้ อ่าดูกระบะด้านในครับ นี่ก็จะเป็นพื้นเรียบนะครับ นี่ครับด้านหลัง มาพร้อมไฟ แอล อี ดี นะครับ งานเนียนๆงานสวยๆเลยจ้าอันนี้ นะครับ ลูกค้าต้องการรถเครนนะครับ ตอนนี้เรามีเหลือตัว หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า แรงอยู่นะครับ ขนาด หกจุดหก เมตร เครนสามารถเลือกได้เป็นมือหนึ่งหรือมือสอง ใช้กี่ตันสั่งมาได้เลยครับ สาม ตัน สาม ตันสาม สาม ตันครึ่ง สี่ ตันครึ่ง ห้า ตัน ห้า ตันห้า หก ตันห้า ก็มีนะครับ นี่ โอเคครับ โอเคครับ ยังไงเซลพีทฝากด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจ Facebook แล้วก็ช่อง YouTube ด้วยนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ มีโครงการมีโปรโมชั่นพิเศษดาวเริ่มต้น แปดหมื่นเก้าพัน บาท ออกรถแบบนี้ได้เลยนะครับ ดูแลจบเรื่องประกันภัยและพิเศษ จดทะเบียนให้ด้วย ยังไงฝากเลยนะครับ แล้วพบกันครับว่าครั้งหน้าเราจะ ไปที่ไหนกันนะครับ สวัสดีครับ พบกันครับ